เพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ I am w u n น e r c ุ o n ช o o ุณ o ม n i n น My l i n e l i l friend สสวสัค่ะเมืม่ออจ,จวานจะมาออขอบคุณออขอบคุณบุญคุณของพ่คุณแม่ที่ให้มาเนาะค่ะเ,ะเมือ่อวานวันวานครัเๆๆ็เป็นวันเกิดของนองค่ะพี่น้องค่ะ Holiday is my l i t e l e o o star Ich das gerne Danke sagen an meiner Mutter äh, vor viele Jahren, wo ich bin zur Welt gekommen, dass meine Mutter, sie haben sehr leiden müssen, weil ich bin ja erste Kind von die Mama und ja und natürlich in Liebe Kind ah, ja erste Kind und schwierig für die Mama. อันเดอร์เอซิคินส์เวลกิปครับแต่ฝ่ายเป็นเซอร์เซตังบ้าแต่ไม h ได้มุดากีบถัดจากนี้เบียกคลิกว่าโอ้นี่ไม่ไถ้าเมื่อหลายสิปีีท่แล้บ่มีแม่ของวันวันนี้ไม่มด้อยู่พี่นองค่ะเพรม่ว่า เมื่อนี้เป็นวันเกิดของวัดวันวันเนาะค่ะเนาะก็หลายสิบปีขึ้นหลังแล้วจ้าพี่น้องคะถ้าเกิดว่าม,มีแม่มื้อนั้นเนาะค่ะเนาะก็คือจะมียัดวันวันในื้นนี้ค่ะจะมาขอบคุณคุณแม่บาบุญคุณของคุณแม่ที่ให้ชีวิตมาและให้น้ํานมดื่มมาค่ะแล้วก็เลี้ยงมาจนโตค่ะถ้าวันนั้นไม่มีคุณแม่นะคะก็คงจะไม่มีวัดวันวันในวันนี้คะ่ะเพราะว่าอดัดวันวันเป็นลูกคนแรกของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จ้าเป็นรูปที่รักมากด้วยพันนะเพื่อนวะก็แม่เคยบอกมาทังสั้นค่ะว่าเป็นรูปที่รักของเพงื่อนทันสั้นทัซี่นะคะค่ะก็วันวันมีความรู้สึกว่าหลายปีขึ้นมาขึ้นหลังบ่ได้กลับบ้านค่ะเพราะว่าก็ด้วยปัจจัยรวมหลายๆอย่า,างค่ะกับ่ได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะก็ยังคิดถึงแม่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะก็ยังคิดถึงแม่คือเก่าเนาะค่ะ ท้งวันเกิดของเจ้าของทุกๆปีก็จะคิดฮอดแม่ค่ะเยเดนไมในเกบอร์สจากเยเดนยาอาร์เรียกเรกว่าอีฟต็งแนเซอา์ตรันอันไมนัมฮุตจ์วันที่สิทธากสีหาเป็นน้อยเกบอร์นิดน้อยอีกเป็นเกบอร์น้อยส่วนนั้นสี่เอาวันสี่เข้มยาวมิดเอ็มชแมทส์ออนยามิด Schmerzen und Leben und so weiter und so fort. Ne? Also ich denke schon, dass sie kämpfen auch um ihr selber überleben müssen, um eure Kinder zu werden gebracht, und gesund zu sein und so weiter. Ich habe einen Blumen bekommen von jemandem, von vielen Leuten und dann ich denke, diese werde ich werde an meine Mutter abschenken. Da ist der Mutter von meiner Mama, mhm. doch meine ich, der hat สีขาวก็คือความรักของอความรักที่บริสุทธิ์นะคะในความคิดของอดวนบาทนะคะและก็สีแดงก็คือเลือดเนื้อที่แม่ให้มาและก็โลกนี้เป็นสีชมพูค่ะอยากตีไว yeah, ้เซอ r ์พ่อเป็นสีไวเร์ีเออรน์มูทเตอร์อันเดอร์คินเนอร์อยมิดแซบ Und der rote Farbe ist der Brot von der Mama. Und der rosa ist so well. Der Well ist schön und süß. Also von zwischen Mutter und Kind. Na ja. Ja, พี่น้องค่ะในความคิดของอันรอนวานก็จะประมาณนี้ค่ะทุกๆปีของวันเกิดของอันรอนวานวัอรอนวานก็จะแบบคิดถึงแม่เพราะว่า <c oughs> ถามมือนั่นบุมีแม่เนาะคะ่ะเนาะ เขาก็จะบ่มีมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออ่ในความคิดของวันวันเองนะคะทุกๆทุกๆปีวันเกิดส่วนมากวันวันเบ่เคยเลี่ยงบ่เคยอย่างเลยค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นความเจ็บปวดของแม่ในมื่อนั้น,นะคะ่ะเอ็นไม่น่าฟีเลยแกบอสแกบอสถักยาเรตตัวยินฮินเฮียฟีเลยยาเร Ich habe tatsächlich noch nie richtig ähm, Geburtstag feiern gemacht, weil ich denke an meinen Geburtstag, da ist meine Mutter ihr Schmerztag. Also daher, ich habe keine Gründe zum Feiern für mich selbst, ne? nur ab und zu dass so etwas in der kleinen Familienkreis, das ist Familie, Onkel, ja, Tante dass Besucher mit nicht ne, für Besucher, kleine und große Besucher, da war eine Kleinigkeit. Aber für mich selbst persönlich, ich möchte das gerne nur dann sagen an meine Mutter, dass sie ihr Leben und Kämpfen um mich zur Welt gebracht Und euer Leben ist auch noch mal Kämpfen, weil ich liege neun Monate, also ich bin tatsächlich neun Monate, haben wir mal gesagt. Ne? ในเร่อาวะที่นขยเอราและมีคว้สึ d ที n a ีอเราที่เราได้รู้จักกับลกนีขึ้ r เด้รู้จัก u ัคอื่นม้ที่ทอให้เราอดจบมากของแม่นะคะเนาะบุรคุณขกงแม่าที่ให้ชีวิตมาแล้วทีเรี้ยูมาจน่ใหญ่นาคะทั้นที่อยู่ในท้่งเรารจกบมา่งเรา เรากาจนเราเลี้ยงม้จนใหญ่สิบแปดสิบเก้าย 18, ค่ะพี่น้องค่ะแล้วจังค่อยไปหามีชีวิตของเจ้าของเนาะค่ะอย่า yeah, อีกตัง k e m e i นะมุ u t t ฮ r Herz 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 Herzlicher d a n k e ตัง ö n Herzlicher d a n k e s c อีกอีกลีเบดิกเซ่อ,อค่ะภาษาวัยรุ่นแม่ภาษาวัยรุ่นอีกลีเบดิกเซ่อนะภาษาวัยรุ่นนะแม่เนาะค่ะฉันรักแม่ของฉันค่ะค่ะ ถ้าเกิดบอมมีแม่มือนั่นก็คือจะบอมมี่อดวันวานในมือนี้ค่ะพี่น้องขาฉะนั้นแล้วอดวันวานในมือนี้ก็ต้องขอบคุณแม่หลายๆค่ะขอขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเป็นล้นพ้นค่ะพี่น้องขาเป็นล้นพ้นหาบอมมีแม่มือนั่นก็คือจะบอมมี่อดวันวานในมือนี้นะคะาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขาที่เอ่อมานังฟังอดวันวานเล่ามองวอยนั่นนี่นนไปตามเรื่องมาค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะค่ะ อย่าลืมเ้อพี่น้องคะผู้ใดวันเกิดก็อย่าลืมกัแบบไปหาแมเดอเพราะว่ามือนั่นน่นะแม่เจ้าเป็นควรต่อสู้ <c oughs> พราะมันเก้าผู้เดียวได้ต่อสู้แม่ต่อสู้มานค่ะยามนดาอฟอนเนี่ยเป็นเออร์เกบสตาคตันเเกนอันอนอ,มอมต่สอสูส้อนพวัีทานมาถึงโลกนี t แม่ต้อูยบ Sehr tapfer kämpfen, sowohl um auch eure Beine zu Überleben wieder hochspringen und auch ein kleines Baby wieder lebendig bringen. Das ist sehr wertvoll. Und äh, solange, wenn, ihre Mutter, wenn eure Mutter noch da ist, ihr man dorthin gehen und sagen: sag, Hallo Mama. Äh, ich äh, ziemlich weit weg von meiner äh, มุดลันให้มาที uh, now, so uh ่บ huh. so yeah. oh, ัวอ่อนอ่อนยาแต่อีขั้นอันนาใเนนยาคนแตมุสตัวไอ้คำราสับมา่ีกีไปดีโซเซขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแอดสระังเชิญแาลีมฟอนเด้ตตตบจ้าอ๋ออย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้ของนะคะเด้อแม่แม่ทุกท่านนะคะอะไรมุดเดินที่แอด อะไรสักผู้เดิน z u m z u e mood zoom zoom คิบวอสต้านะ zoom คิบวอสต้าโอเคพี่สมนึกสมานวีระแฮนส์ลิกตังก์เชิญขอบคุณที่รับฟังและรับชมคลิปของวัดวันวานนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ที่น่ารักของลูกๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปละเด้อทับเอาทับเอาโดดไลค์ก็สิให้กันสิห้องลนะ่ะ นี่ล้วค่ะได้ลรักและผลูกพันนะคะขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ